เรื่องของราชกิจจาในการเสนอแก้ไขกฎหมายของปปท.นะฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค กรณีของการแก้ไขกฎหมายของปปท.ครับท่านผู้ชมครับกับที่เข้ามานะฮะเรามาคุยกันนิดหนึ่งนะครับเล่าให้ฟัง นะครับปัญหาเรื่องของการตีความสถานะขององค์กรสองหน่วย นะครับคือปปชปปท.กับกปคตรซึ่งมีอำนาจในการวินิจฉัย เรื่องของการลงโทษทางวินัยของผู้บังคับบัญชา คือ ทางด้านของ เอ่อปปท.นะครับขอเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติมาตรการทางฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่สี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ โดย ให้คำจำกัดความว่ากปค.นะครับหมายความว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือน และให้หมายความรวมถึงองค์กรที่มีลักษณะ ที่มีกฎหมายอื่นจะตั้งให้ทำหน้าที่ในลักษณะเดียวกันดังนั้นกปคตรนั้นจึงอยู่ในความหมายของกปค.ตามกฎหมายฉบับนี้ นะฮะ และมาตรา สี่สิบสาม น่าสนใจบอกว่า เมื่อผู้ถูกสั่งลงโทษทางวินัยตามมาตรา สามสิบแปด อุทธรณ์ต่อกปคตรกปคตร นะ แล้วต่อมากปคตรนั้น ยกอุทธรณ์ ให้ผู้มีอำนาจให้ผู้อุทธรณ์ ให้ผู้อุทธรณ์มีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับทราบ หรือถือว่ารับทราบคำวินิจฉัยของกปคตร แต่ในกรณีที่กปคตรวินิจฉัยว่าอุทธรณ์ฟังขึ้นฟังดีนะ ให้ส่งคำวินิจฉัยนั้นไปยังคณะกรรมการปปท.เพื่อพิจารณาทบทวน ผลการทบทวนของคณะกรรมการปปท.เป็นประการใด ให้ผู้บังคับบัญชาและผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการไปตามนั้น ในกรณีที่ผู้ถูกลงโทษไม่เห็นด้วยกับผล ของการทบทวนดังกล่าว ให้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองสูงสุดได้ ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รับทราบหรือถือว่ารับทราบผลการทบทวนนั้น ก็หมายความว่าปปชนั้น หรือปปทนั้นไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ทั้งหลายที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายทั้งหลายทั้งทั้งมวล ของสำนักงานชาติก็คือกปคตร ดังนั้น แน่นอนมันมีปัญหาเรื่องของ conflict นะครับความขัดแย้งขององค์กรที่เกิดขึ้นในการใช้อำนาจเพื่อพิจารณาอุทธรณ์ปปท.เองบอกว่าเมื่อเขาสั่งไปแล้วให้ไล่ออก ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ไหน ต้องดำเนินการไล่ออก ดังนั้นคำสั่งเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่สามารถที่จะมาลบล้างได้ ถึงแม้ว่าองค์กรนั้นนะครับกปคตรนั้นจะมีสถานะเป็นกึ่งองค์กรกึ่งตุลาการ นะครับในการวินิจฉัยเรื่องของวินัยตามที่ผู้บังคับบัญชานั้นได้ลงโทษ และฐานแห่งการลงโทษนั้นส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความเห็นของปปท.ก็ตามปปท.บอกว่าถึงยกไปแต่ไม่สนใจ ต้องส่งเรื่องให้เขาตรวจสอบก่อน นะต้องส่งเรื่องให้กับปปท.นั้นตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของกปคตรว่าไอ้ที่ยกไปแล้วเนี่ยชอบไหม ขอทบทวนก่อนได้ไหม เออ น่าสนใจ ถ้าทบทวนแล้ว ไม่เห็นด้วย นะไม่เห็นด้วยนะครับ ก็จะให้ทางด้านของผู้บังคับบัญชานั้น ดำเนินการ ไป นะ ต้องดำเนินการตามที่ปปชนั้นเห็นควร พูดง่ายๆคือถึงแม้ว่ากปคตรจะวินิจฉัยให้ เพิกถอนคำสั่งไล่ออก แต่ ทางด้านของปปทไม่ยอมปปทก็จะมีคำสั่งมาอีกทีหนึ่งให้ทางด้านของผู้บังคับบัญชา ของข้าราชการตำรวจคนนั้น จัดทำคำสั่งใหม่ไล่ออกอีกรอบหนึ่งนะแล้วให้คนนั้นเนี่ยไปฟ้องศาลต่อศาลปกครองสูงสุดได้เลย กลายเป็นว่าเป็นการที่หนึ่งคุณไม่ไว้วางใจเขาปปทกำลังทำตัวเหมือนกับไม่ไว้วางใจองค์กรที่เขาจะให้ความเป็นธรรมคุณอย่าลืมนะว่า คุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะใช้อำนาจโดยเพอ โดยบริสุทธิ์คุณเองก็อยู่ในกระบวนการที่ นะยังต้องถูก ตรวจสอบการใช้ดุลพินิจได้ นะยังถูก ตรวจสอบการใช้ดุลพินิจได้ และทีนี้พอเขาพอคุณถูกตรวจสอบดุลพินิจ คุณบอกไม่ได้ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับกันถูก นะ ถ้าใครกลับความเห็นของตัวเองนั้น ไม่ได้ต้องกลับมาทบทวนและตัวเองก็จะยืนยันหรืออาจจะไม่ยืนยันก็แล้วแต่นะเพื่อให้ผู้บังคับบัญชานั้นลงโทษทั้งวินัยใหม่แล้วก็ไปฟ้องศาลได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกปคตร กลายเป็นว่าคุณออกแบบแบบนี้มันเป็นการออกแบบที่ อีหลักเหลือและเขาขัด ต่อเรื่องของกระบวนการ หมายความว่าอย่างไร นะหมายความว่า คุณนั้นไม่ไม่ยอมรับซึ่ง ความแตกต่างในการใช้ดุลพินิจในการวินิจฉัย แต่ทีนี้ปปท.เขาก็อ้างว่าเฮ้ยเขามีเรื่องของแนวคิดความเห็นของกฤษฎีกามารองรับนะ เรื่องเสร็จที่สี่เรื่อง ห้าห้าสี่ทับสองห้าหกหนึ่ง ได้มีการวิเคราะห์ นะครับหรือมีการให้ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่อง การพิจารณาอุทธรณ์ของกปคกพคในกรณีที่หน่วยงานมีคำสั่งลงโทษทางวินัย ตามที่คณะกรรมการปปท.ชี้มูล ซึ่ง เรื่องนี้นะครับกฤษฎีกาก็มองว่า นะฮะ เมื่อพิจารณาถึงอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการปปท.ตามพรบมาตรการการป้องกัน การทุป้องกันการทุจริต และที่มาของอำนาจหน้าที่ของกปคตรตามพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนแล้ว คณะกรรมการกฤษฎีกาชุดที่หนึ่งร่วมและกับชุดที่สองมีความเห็นว่า คณะกรรมการปปท.และกปค.ต่างมีสถานะเป็นหน่วยงานราชการที่เป็นนกลไกของฝ่ายบริหาร โดยในส่วนของการแต่งตั้งคณะกรรมการปปท.และกปค.นั้นต่างได้รับการแต่งตั้งและมีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมาย ในระดับพระราชบัญญัติ คณะกรรมการปปท.และกปค. ขออภัย จึงเป็นองค์กรที่อยู่ในระดับเดียวกัน โดยเหตุนี้อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานหนึ่ง จึงไม่อาจมีผลเป็นการลบล้างอำนาจหน้าที่ของอีกหน่วยงานหนึ่งได้ สำหรับการที่มาตรา นะครับ สี่สิบสี่และมาตราสี่สิบห้า แล้วก็มาตราสี่สิบสามที่แก้ไขใหม่แต่เดิมนั้นเป็นมาตราสี่สิบสี่นะฮะ บัญญัติให้ผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์ อุทธรณ์ดุลพินิจในการกำหนดโทษของผู้บังคับบัญชาตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการบริหารงานบุคคลสำหรับผู้ถูกกล่าวหานั้น นะก็ได้เป็นบทบัญญัติที่ใช้กับผู้ถูกกล่าวหาที่ผู้บังคับบัญชานั้นมีคำสั่งลงโทษตามมติของปปท.โดยให้ผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิอุทธรณ์ได้เฉพาะดุลพินิจการกำหนดโทษ ของผู้บังคับบัญชาเท่านั้น แต่ในการพิจารณาวินิจฉัยของกพคที่มีกฎหมายบัญญัติให้อำนาจในการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ไว้เป็นการเฉพาะเช่นกัน ดังนั้นกปคตรจึงมีอำนาจที่จะพิจารณาวินิจฉัย อุทธรณ์ในกรณีดังกล่าวได้ตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ตามพระราชบัญญัติ นะพลเรือนและกฎหมายและกฎกปคที่ออกมาตามพระราชบัญญัตินั้น ก็หมายความว่า ต่างคนต่างเป็นองค์กรที่ถูกจัดขึ้นตามพรบ มีสถานะเท่าเทียมกัน นะดังนั้นกปคตรนั้นไม่ใช่มีหน้าที่ในการพิจารณาว่า โทษนั้นเหมาะสมหรือไม่ นะในคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา นะครับปีหกหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่กปคตรกพค นะครับพลเรือนมีอำนาจในการวินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดี ถ้าในเนื้อหาแห่งคดีนั้น รับฟังว่าการลงโทษนั้นมิชอบหรือ ข้าราชการตำรวจนั้นมิได้กระทำความผิด หรืออำนาจในการลงโทษดุลพินิจทั้งหลายนั้นไม่ชอบ ก็มีอำนาจที่จะวินิจฉัยในการเพิกถอนคำสั่งนั้นได้ เป็นการใช้อำนาจคนละองค์กรและไม่สามารถก้าวก่ายแทรกแซงกันได้ ดังนั้นมาตรา สี่สิบสาม ที่ออกขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยที่ออกขึ้นเร็วๆนี้ที่ล่าสุดที่บอกว่ากรณีที่กปค หรือกปคตรวินิจฉัยยก นะครับคือเพิกถอนคำสั่งไล่ออก จะต้อง รายงานไปที่ปปท.เพื่อให้มีการทบทวน ถ้าปปท.ทบทวนแล้วเห็นว่า ไม่เห็นด้วยกับกปคตรหรือกปคพลเรือน ก็จะมีคำสั่งให้ผู้บังคับบัญชานั้นลงโทษ ไล่ออก อีกรอบหนึ่ง อ้าว ลงโทษซ้ำลงโทษซาก เป็นการลงโทษซ้ำพิจารณาซ้ำในโทษที่กระทำกรรมเดียวที่มีการพิจารณา แล้วหรือไม่ แรก อันแรกนะ ผู้บังคับบัญชา ลงโทษกตรหรือกปคตร วินิจฉัยแล้ว นะครับให้เพิกถอน หน่วยก็ไปเพิกถอนคำสั่ง และเรียกข้าราชการตำรวจนั้น กลับมาปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาก็มีการรายงาน นะครับไปให้ปปท.ทบทวนปปท.ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าต้องให้ไล่ออก เหมือนเดิม <laughs> คิดตามผมนะ ผมว่าโอ้ไม่รู้จักจบอย่างสิ้น นะ แล้วยังไง บอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปฟ้องศาลภายในเก้าสิบวัน กลายเป็นว่าการใช้อำนาจของปปท.นั้นกำลังเป็นปัญหา กำลังเป็นปัญหาในระบบในการกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง นะฮะที่ ไม่รู้จัก จบจากสิ้นไม่รู้จักยอมรับสถานะความแตกต่างขององค์กรที่มีการ ใช้ดุลพินิจในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย นะ ก็ลองติดตามดูนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ยังไม่มีเคส เพราะมันเป็นกฎหมายเพิ่งออกใหม่ นะครับออกใหม่เมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหกแปดที่ผ่านมายังไม่มีเคสเป็น case study นะที่จะต้องมีการ ถูกทบทวนโดยปปท.แล้ว สั่งให้ผู้บังคับบัญชาไปดำเนินการลงโทษ นะครับทางวินัยใหม่ ยังไม่มีเคสนะฮะผมอยากเจอเคสแบบนี้มากนะถ้ามีเคสแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเคสที่สู้กันสนุก นะครับในในศาลอย่างแน่นอน นะฮะอ่ะก็ ต้องติดตามดูนะครับเรื่องนี้น่าสนใจเพราะผมในฐานะของนักกฎหมายปกครองมองแล้วว่าเฮ้ยมัน มันอะไรกันเนี่ย <laughs> หรืออาจจะมองว่าโอ้ยปปททางด้านของกปคอาจจะมีเรื่องของการใช้ดุลพินิจที่ไม่รอบคอบ นะเลยทำให้ นะความ เรียกว่า อาจพิจารณาแบบไม่เป็นธรรมไม่รอบคอบตามข้อกฎหมาย เออก็แล้วแต่มุมมอง นะครับแต่ด้วยสถานะขององค์กรที่จะถูกจัดตั้งโดยพรบ ซึ่งมีสถานะเท่ากัน นะครับก็สามารถที่จะนะฮะใช้อำนาจในการ ตรวจสอบซึ่ง ซึ่งกันและกันได้ นะครับแต่อย่างไรถ้าไม่เห็นด้วย นะ ท่าน จริงๆอ่ะผมผมเห็นควรเสนอร่างลักษณะว่าปปชเองเนี่ย ไม่ควรที่จะ สั่งให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยไปแก้ไข นะครับตามที่ตัวเองนั้นเห็น ไม่เห็นพ้องด้วยกับกปค แต่ควรเสนอให้กตรนั้น มีอำนาจในการนำคดีขึ้นไปสู่ศาลปกครองสูงสุด เข้าใจไหม คือถ้าเป็นนักกฎหมายปกครองเราต้องมองว่า แต่คุณจะไปสั่งให้ผู้บังคับบัญชาเขาเนี่ยนะไปแก้ไข ไอ้คำสั่งที่กปคตรยกเนี่ย นะแล้วมาเชื่อตามคุณอีกรอบหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการพิจารณาซ้ำในการกระทำเดียว ผมมองกันนะ แต่ควรเปิดช่องให้ว่าในกรณีที่กปคตรนั้นมีคำวินิจฉัยยก ยกคำ คำสั่งแต่งตั้งของผู้บังคับบัญชาที่ลงโทษวินัยตามความเห็นของปปทนั้น ให้ปปทนั้นมีอำนาจในการ มีสิทธิ์ที่จะนำคดีนั้นขึ้นไปสู่ศาลปกครองสูงสุดได้ เข้าใจไหมเพื่อเป็นการให้ทางด้านของศาลปกครองสูงสุดนั้น ได้วินิจฉัยว่า นะฮะการที่ปปทไม่เห็นด้วยกับกปคตรเนี่ยหรือกปค พลเรือนเนี่ย ถูก มีการถ่วงดุลในการตรวจสอบการใช้ดุลพินิจโดยให้ท่านเนี่ย ใช้สิทธิในการนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดได้ แต่การที่จะให้ท่านนั้นนะนะไปแทรกแซงหรือไปบังคับ ให้ทางด้านผู้บังคับบัญชา นะ ให้ดำเนินการไล่ออกซ้ำซ้ำซากครั้งที่สองอีก เมื่อกปคตรเนี่ยหรือกปคเนี่ยเขายกไปแล้ว นะให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย เพิกถอนคำสั่งแล้วก็เรียกตำรวจนี่หรือเรียกข้าราชการเข้ามาทำงานแต่คุณไม่เอา คุณกลับไปใช้ ความเห็นของคุณนั่นนะครับ ในการทบทวนเนี่ยและไปให้ผู้บังคับบัญชานั้นไปลงโทษทางวินัยซ้ำอีกแล้วให้ตำรวจนั้นนะครับไปใช้สิทธิ์ต่อศาลปกครองสูงสุดเลย มันใช่ไหมมันไม่ใช่อ่ะผมมองแล้วมันเป็นเรื่องของกระบวนการที่คุณนั้นใช้อำนาจนั้นพร่ำเพรื่อ นะครับซ้ำซากซ้ำซ้อน และขัดต่อเรื่องของหลักกฎหมายทั่วไป นะครับทางกฎหมายปกครอง แต่ถ้าคุณนั้นไปเปิดช่อง ในการเป็นผู้เสียหายตามมาตรา สี่สิบสอง ของพรบวิธีปฏิบัติการทางปกครองเออขอไปฮะพรบจัดตั้งศาลปกครองมาตรา สี่สิบสอง นะเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหาย ตรงนี้สิมันน่าจะเป็นการเชื่อม หรือใช้สิทธิ์ของคุณเนี่ย ทางศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้ พิจารณาทบทวนนะครับว่าการลงโทษหรือการเพิกถอนวินัยนั้นน่าจะไม่ชอบเพราะฐานของวินัยนั้นมาจาก สำนวนไต่สวนของปปท.ใช่ไหมตรงนี้ผมว่าน่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด และไม่เป็นการขัดแย้งระหว่างองค์กร นะไม่เป็นเรื่องของคอนฟ lict นะ น่าจะไปทางนี้มากกว่า แต่การออกกฎหมายในลักษณะนี้นะฮะมันเป็นการที่ เรียกว่า แทรกแซง หรือ อาจจะมองเรื่องของการ ถ้าพูดง่ายๆคือไม่ไว้วางใจองค์กรกปค หรือกปคตรที่ตั้งตามพระราชบัญญัติ ซึ่งมีสถานะเท่าเทียมกัน เนี่ยตัวนี้เป็นปัญหาทำไมคุณไม่ลง นะใช้ช่องทางการไปศาลนะ ฟ้องเพิกถอนกระบวนการที่ศาลปกครองสูงสุดนะ ให้ศาลปกครองนั้นเนี่ย ได้เป็นผู้วินิจฉัยว่า กปคตรนั้นเนี่ยใช้อำนาจ โดย ชอบ หรือไม่ในการวินิจฉัย ยก นะครับหรือเห็นชอบกับคำอุทธรณ์ของข้าราชการหรือข้าราชการตำรวจแล้วแต่ นะครับแล้วแต่กระทรวงทบวงกรม อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเรื่องที่ผมมองแล้วผมก็พยายามหาข้อมูลมารองรับในการที่จะมาคุยในคลิปนี้ นะว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะโอเคกดหัวใจให้หน่อยนะครับดูฟังเพลินนะฮะไม่ยอมกดหัวใจก็ให้เลย นะ อ่ะตอนไหนมีอะไรสอบถามไหมครับ อ่ะสอบถามได้ครับ ให้นั่งรอ คุณนายบอกรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว จะรายการเสร็จลงละ สวัสดีครับสวัสดี อ่ะโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ต้องเดินทางกับไอ้แต่ช่วงนี้รถมันติดนะ ช่วงนี้ช่วงเย็นรถติดนะฮะต้องต้องชะลอการเดินทางสักหน่อยนะ รถมันติดหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับก็ พบกันใหม่ น่าจะพรุ่งนี้เพราะหยุด หยุดห้าหกเจ็ด มีเรื่องของหลายเคสมาเล่าให้ฟัง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของพิจารณาอุทธรณ์เนี่ย ใช้สมองเยอะมากตรงนี้ใช้สมองเยอะจริงๆนะครับแต่ก็หาทางออกมาแล้วนะครับทั้งข้าราชการตำรวจทั้งผู้บังคับบัญชา จะได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ใช้อำนาจโดยถูกต้อง นะครับไม่เป็นปัญหาในต่อไปในอนาคตนะครับในของการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับหรือต้องชดใช้ อะไรกันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคดี สิบเจ็ดล้านคดีนรตตกเครื่องบิน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขาขาดขาหัก นะเรื่องของ เอ่อโรงพักร้าง นะครับสามร้อยเก้าสิบหกโรงพัก มันเป็นเคสใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> เคสใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่เข้ามานะฮะพบกันใหม่ กับในคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ